เปิดเคล็ดลับปรับดวงกับวิธีขอขมาเทวดาประจำตัว หากบูชาให้ถูกวิธีจะช่วยปัดเป่าเคราะห์กรรม เสริมชะตาชีวิตให้เจริญรุ่งเรืองในทุกๆด้าน หากในช่วงนี้ใครดวงไม่ดีมีปัญหาชีวิต มีมารเข้ามาผจญ ชีวิตต้องพบเจอกับอุปสรรคปัญหา มีแต่คนไม่หวังดีคอยเอารัดเอาเปรียบ อาจจะเป็นเพราะดวงกำลังตก ต้องพึ่งความศักดิ์สิทธิ์เพิ่มพลังบวกให้กับชีวิต กับเรื่องเทวดาประจำตัว ซึ่งเชื่อว่าทุกคนมีเทวดาคอยคุ้มครองอยู่ หากจะให้ดีเราต้องบูชาท่านให้ถูกวิธี เพื่อเสริมบารมีให้กับตัวเอง ดวงของท่านก็จะได้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป โดยให้ทำดังนี้ ตั้งสติให้มั่น จากนั้น ตั้งนะโมสามจบ แล้วกล่าว อิติสุขะโต อะหังพุทโธนะโมพุทธายะ ปฐวีคงคา พรหมเทวา อินทเทวา อังคะเทวา อาคันตุกะเทวตา ลุกขเทวาภาลี ชัยมังคลา อาจาริยัง อาจาริยเทวา มุนีสิทธิ มาตาปิตุโร อโรคะเยนะ สุขเขนะจะ ขมามิหัง สาธุ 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 ด้วยอานุภาพของพระพุทธเจ้า ด้วยอานุภาพของพระธรรม ด้วยอานุภาพของพระสงฆ์ ด้วยอานุภาพของพระรัตนตรัยทั้งสามประการนี้ ขอจงดลบันดาลให้บุญที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมาแล้ว ตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาตินี้ ข้าพเจ้าขออุทิศบุญนี้ให้แก่เทวดาที่รักษาตัวของข้าพเจ้า ให้แก่เทวดาที่รักษาบ้านเรือนที่อยู่อาศัยของข้าพเจ้า ให้แก่เทวดาที่รักษากิจการค้าขายของข้าพเจ้า ถ้าท่านตกทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ ถ้าท่านมีสุข ขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป จงมีแต่ความสุข ความเจริญ มีอาหารอันดี มีอาภรณ์อันเลิศ ขอให้ท่านจงมีภพภูมิที่สูงขึ้น และเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป เมื่อได้รับผลบุญของข้าพเจ้าแล้ว ขอจงให้ซึ่งอโหสิกรรมแก่ข้าพเจ้า และขอจงอนุโมทนาบุญกับข้าพเจ้า เมื่อท่านอนุโมทนาบุญกับข้าพเจ้าแล้ว ขอจงดลบันดาลให้ข้าพเจ้ามีแต่ความสุข ความเจริญ ความรุ่งเรือง และแคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายทั้งหลาย จงมีความสำเร็จในหน้าที่การงาน การเงิน การติดต่อ การค้าขาย ขอให้ชนะศัตรูหมู่มารทั้งหลาย ขอให้เป็นที่รักของมนุษย์ทั้งหลาย และขอให้ข้าพเจ้าจงมีแต่โชคลาภอยู่เสมอ และสำเร็จดังปรารถนาโดยเร็วพลันเทอญ เมื่อจบแล้วจากนั้นให้อธิษฐานขอในสิ่งที่ปรารถนา ซึ่งสามารถทำได้ทุกเวลาตามสะดวก จะทำที่ไหนเวลาใดก็ได้ บทกรวดน้ำเทวดาประจำตัวทำแล้วดีกับเรา หากท่านทำอะไรก็ไม่ประสบความสำเร็จ ชีวิตเจอแต่ปัญหา จะเริ่มต้นทำอะไรก็ติดขัดไปหมด ให้ท่านลองทำแบบนี้ดู บทกรวดน้ำให้แก่เทวดาประจำตัว ทำแล้วดีกับเรา เพื่อความสบายอกสบายใจของเรา และช่วยให้เรามีกำลังใจดีๆในชีวิต สำหรับใครที่กำลังจะเริ่มต้นสิ่งดีๆในชีวิต บทกรวดน้ำให้แก่เทวดาประจำตัวนี้ หลังจากที่เราทำบุญ เช่น ตักบาตร ถวายสังฆทาน เป็นต้น ขอให้ท่านเปิดทางและช่วยแก้ไขปัญหาชีวิตที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน ให้เราเตรียมน้ำสะอาดไว้หนึ่งขวด และนำจรดระหว่างคิ้ว กล่าวคำอธิษฐานจิตดังต่อไปนี้ ว่านะโมสามจบ แล้วว่า นะโมพุทธายะ ลูกขอเชิญพระพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์ โปรดเสด็จมาเป็นประธาน อิทัง สัพพะเทวานัง โหตุ สุขิตาโหนตุ สัพเพเทวา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลายทั้งปวงที่รักษาตัวข้าพเจ้า ขอให้เทวดาทั้งหลายทั้งปวง จงมีความสุข พอถึงตอนนี้ให้เริ่มเทน้ำลงบนพื้นดิน แล้วกล่าวต่อไปว่า ลูกขอฝากน้ำอุทิศนี้ไปกับพระแม่ธรณี พระแม่คงคา โปรดมาเป็นทิพยาน ขออานิสงส์ผลบุญอันใดที่ข้าพเจ้า บอกชื่อและนามสกุล ได้กระทำในวันนี้ทั้งหมดทั้งปวง ข้าพเจ้าขออุทิศให้กับเทวดาทั้งหลายทั้งปวงของข้าพเจ้า อยู่ณปัจจุบันนี้ที่ทำให้ข้าพเจ้าพ้นจากความทุกข์ ถึงตอนนี้ให้เราบอกกล่าวถึงเรื่องราวที่เรากำลังประสบปัญหา หลังจากนั้นกล่าวต่อไปว่า ไม่ว่าท่านจะมาจากชาติใดภพใดก็ตาม ทั้งระลึกได้ก็ดีและระลึกไม่ได้ก็ดี ไม่ว่าท่านจะอยู่ในภพภูมิใด ขอให้ท่านจงมารับกุศลที่ข้าพเจ้าอุทิศให้ในครั้งนี้ โดยมาให้ถึงจุดหมายอย่าแวะอย่าเวียนที่ใด ให้กุศลถึงทั่วทุกท่านทุกตัวทุกตนทุกภพทุกภูมิ ขออานิสงส์ผลบุญดังกล่าวนี้ โปรดกลายเป็นโภคทรัพย์ ตามที่ท่านปรารถนาทุกประการนับตั้งแต่บัดนี้ เวลานี้เป็นต้นไปด้วยเทอญ หมายเหตุ หนึ่ง การกรวดน้ำลงดินกุศลจะส่งถึงเร็วกว่าการกรวดน้ำแห้งคือเพียงการอธิษฐานจิต สำหรับผู้ที่บารมียังไม่มากพอ ถ้าไม่สะดวกก็กรวดน้ำลงบนภาชนะแล้วนำไปลดลงดินที่โคนต้นไม้ก็ได้ สอง การขอฝากผ่านบารมีของพระแม่คงคาและพระแม่ธรณีเป็นสิ่งที่สำคัญมาก สาม ระหว่างท่องคำกรวดน้ำด้านบนให้เทน้ำลงดินตลอดจนจบคำกรวดน้ำ ไม่ว่าน้ำจะเหลือมากน้อยเพียงใดให้เทให้หมด พร้อมกับคำพูดสุดท้ายที่จบโดยไม่ต้องให้หลงเหลือ ขอให้ทุกท่านประสบแต่ความสุขความเจริญ ดังใจปรารถนาไว้ทุกประการด้วยเทอญ